มีหลายคนมีหลายคอมเมนต์บอกว่าอยากเจอน้องหยกวันนี้ให้ได้เจอแล้ว
มันแม่นนี่น้อยๆอยู่ตะกี้ที่แม่นอยู่บ่
ปัจจุบันนี้น้องหยกอาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่ปี
ก็นี่เป็นการเจอกันครั้งที่สองในรอบ
ครับ
อ่าสิบกว่า
หลายปีแม่น
ในรอบสิบกว่าปี
แม่นจ้ะ
ครับ
ดอสะกดยังไงครับ
D double R ดอ
นี่นี่ตั้งซื้อตัวนี้
อีหลานี่ได้ลูกได้ผัวไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเหลือเฟือ Channel ครับผมวันนี้อย่างที่บอกนะครับก็คือน้องหยกมกจ๊กจะมาเยี่ยมผมน้องหยกนี่ก็เป็นหลานสาวผมนะครับก็คือพามาเล่นตลกตั้งแต่ตอนอายุสี่ขวบนู่นแหละครับเป็นเด็กบ้านนอกคอกหน้าเจ้าของวลีฉายาสร้างบ่มีหัวสร้างบ่มีหัวก็คือน้องหยกก็คือเคยเล่นภาพยนตร์เรื่องช้างเพื่อนแก้ว
อ๋อจำได้เลยจำจำได้แล้ว
อืม สมัยก่อนผมพามาตั้งแต่น้อยๆผมละครับพี่น้องครับพามาทำมาหากินมาเล่นตลกอยู่ในคาเฟ่
อ้าวเอางี้ประตู
Door
ประตูใหญ่
Big door
อ่าประตูเล็ก
Small door
อ่าประตูหนีบ
เจ็บ door
อ้าวประตูหนีบแล้วทำไมมันเจ็บอ่ะ
อ้าวประตูที่ไหนไปยืนยิ้มล่ะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ประตูเจ็บ door ผู้ใดจะไปยืนยิ้มล่ะ
ผู้ใด ซาซามึงจะเว้าเร็วมันภาษามึงสิตกเล่าเข้าใจบ่
ประตูที่ไหนยิ้ม
อิหยังอ๋อประตูหนีบบ้านใดเชิญยิ้มบอกแล้วให้มาคุยกันก่อนเข้าใจวะ
ซุมือก็สิบ่เป็นสาวหรอบ่แหม
แต่จังหวะมันสิคือเกาวอนนะครับมีหลายคนมีหลายคอมเมนต์บอกว่าอยากเจอน้องหยกวันนี้ให้ได้เจอแล้วนะครับ
ที่
แต่ว่าก่อนดูนะครับก่อนดูนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็จะแจ้งพี่น้องด้วยนะครับตอนนี้มีคนปลอมเพจผมนะครับเพจ
แม่น
Facebook เหลือเฟือ Channel นะครับของจริงจะลักษณะแบบนี้นะครับนี่อ่า
แม่น
นี่คือของจริงนะครับ
ครับ
ของปลอมนั้นมีเยอะมากเลยบางทีใช้โปรไฟล์เป็นหน้าผมใช้คล้ายๆรูปผมผมก็พยายามเปลี่ยนแต่ตอนนี้ก็คือไปแจ้งความดำเนินคดีไว้แล้ว
ครับ
อย่าทำมาหากินแบบนี้เลยนะครับก็คือคลิปเราเราทำมาเราลงทุนเราก็อยากจะได้ผลผลิตของเราเนาะ
ครับ ครับผม
อย่าไปหาปลอมเถอะครับ
แม่น
อยากจะทำทำเองไปเลยนะ
ครับ
นะนะก็เอาเอาเป็นว่ามาพูดถึงเรื่องน้องหยก
ครับครับอันยกนี่มันเด็กน้อยตัวน้อยปากแป๊ะๆแต่น้อยตะกี้บ่เดินนี่
แมนเอา
โอ้
อีแต้มมาจะยกมือไหวอีแต้มยัง
โอ้ยแต้มมาสิลูกแต้มมาลูก
ใครมาก็ต้องมือยกมือไหว้มัน
เออยก
เอาเอางี้เอาเป็นว่าวันนี้น้องหยกมา
ครับ
โทรมาหาผมบอกว่าอ่าอาเกมคือจริงๆน้องหยกมันสิเอิญข่อยข่อยซื้อเกมเด้
เจ้าซื้อเจมอ่ะ
เออ
ป้าโอ้ข่อยหัวแต่ได้ยินเลยว่าเจ้าซื้อเจม
เออไม่น่าบอกเลยเดี๋ยวให้หยกมันเรียก้
โอ ยหน้าตาจังสี่ไปซื้อเจมสักบ่
เฮ้ยหาว่าอะไร
จักแล้วว่ามันเจมวัฒนาผมได้ข่อยคิดว่า
ซื้อเหรียญซื้อเกมเดี๋ยวน้องหยกมันเรียกเองหรอก
อ๋อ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 
อ่า ปกติชื่อนี้ซื้อมาตั้งแต่ญาติพี่น้องสิเป็นคนเอิญ
ครับครับครับ
ญาติพี่น้องจะเป็นคนเรียกผมเท่านั้นถ้าเกิดว่าเกมปั๊บเนี่ยผมจะรีบหันแฟบหลดเพราะเพราะถือว่า
ตี
บ่ญาติพี่น้องกูก็ต้องเป็นไผสักคนหนึ่ง
เหลือนี่มาที่หลัง
เหลือนี่มาที่หลังครับ
โอเคโอเคที่ได้รู้
อ่ะเอาเป็นว่ามือนี้นะครับมาแล้วครับนะฮะน้องหยกมาแล้ว
ใช่ล่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ไม่ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่มันยืนตากแดด
ฮอนฮอนฮอน
มาพี่มาพี่ พอไง
มันแม่นอีนี่น้อยตะกี้อยู่ติ
<laughs> ยังก็
มันแม่นอีนี่น้อยอยู่ตะกี้อยู่ที่แม่นอยู่บ่
นี่แหละไอ้ยกอ้าวสวัสดีหน่อยสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีค่ะ
น้องหยกมกจก
มันคือผู้ดีกว่าเก่า
เอาใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะพ่อ
แม่นบ่
ที่
ใหญ่
เอาเขาใหญ่เป็นสาวเขาก็ไปเสริมเติมแต่งตัวเจ้า
ที่
เอ
อย่ามาเฮ็ด
โอ้มันโอ้จักแล้วข่อยก็เห็นตะตบเป็นเบี้ยอยู่เนาะ
อ
เอาเอาวันนี้น้องหยกมาเยี่ยมนะครับก็ถืออย่างมาแน่เนี่ย
มื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มให้กิน
ว้าว
แต่ว่าปลานิลบ่มีเด้ได้ข่าวว่าอยู่นี่น่ะปลาหลายเนื้อดี ก็เลยสิมาเฮ็ดสู่กิน
เออมันมันคือรู้อ่ะ
แสดงว่ามันเบิ่งในช่องเฮา
มันมันเบิ่ง
แม่น เป็นเอฟซี
เหลือเฟือชาแนลอยู่กันวะ
เป็นเอฟซี จ้ะ
เจ้
เอามื้อนี้ครับหลานสาวมาเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันในช่วงตำส้มตำด้วยมื้อนี้สิมีตำบักฮุ้งพร้อม
แม่นจ้ะตำบักหุ่ง
ตำบักฮุ้งเราก็เฮ็ดหยังก็ให้เอากิน
แกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้ม
ว้าว
อ่าขอบอกก่อนนะครับว่าทำไมต้องบอกว่าอาอาเอิ้นอาคือเอิ้นอาวถ้าเด็กน้อยสมัยก่อนเขาสิเอิ้นว่าอาว
เอา
แม่น
แต่
เอิ้นซื้อวางไหนเอิ้นนี่พอฟังดู
อาวจ้ะอาวเกม
เอา
เจ้าซื้อว่าเจม
เออแม่นหยัง
โอ้
มันแปลกตรงไหน
อีอีหลีเนี่ย
มันแปลกตรงไหน
โอ้กหน้าตายังสิซื้อเจมพะนะ
โอ้ยกับพ่อแม่ข่อยตั้งให้มากอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าน้องหยกเป็นอะไรกับผมเป็นญาติฝ่ายไหนอะไรยังไง
อืม ครับ
อ่าแล้วก็น้องหยกหายไปไหน
ครับ
ปัจจุบันน้องหยกอยู่ยังไง
ครับครับครับ
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้มาแวะช่องเหลือเฟือ Channel มีพี่น้องเคยตอนนั้นเคยไปออกคุยแซบโชว์หลังจากที่ผมกับน้องหยกเนี่ยไม่ได้เจอกันประมาณสิบกว่าปี
แม่น
ประมาณสิบกว่าปีบ่ได้พ้อกันเราก็มาพ้อกันอีกทีคือทางรายการคุยแซบโชว์เขาเอาไปนั่งเว้ากัน
อืม ครับ
ไปนั่งคุยกันแล้วก็หลังจากนั้นมาอีกว่าเป็นปีแล้วมั้งนี่เห็นปะ
โอ้ยฮอดบ่ทันได้ฮอดปีเลย
ยังยัง
อ่านั่นแหละ
เออ
ก็นี่เป็นการเจอกันครั้งที่สองในรอบ
ครับ
อ่าสิบกว่า
หลายปีแม่น
ในรอบสิบกว่าปี
แม่นจ้ะ
ครับ
มา
ไอ้ค่อยค่อยสาวซอยจักหน่อยนะ
ว่า
อีหลานี่ได้ลูกได้ผัวไป
เดี๋ยวเจ้าจังถามมันเดี๋ยวตอนนี้ให้มันเห็ดแนวกินให้กินก่อน
โอเคโอเคโอเค
ข่อยเริ่มหิวข้าวแล้ว
ตีเอาเอาเอา
เฮ็ดอิหยังก็
แกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้มกับตำบักหุ่งจ้า
อ่ะมาเบิ่งเลยไป
เอา ถ้าเบิ่งพี่น้อง
สำบายดีบ่ ที่เฮาบ่ได้พอกัน
เรื่องราวของเธอกับฉันยังจำได้ดี
วันนี้ต้องห่าง ห่างกันก็เพราะโรคร้าย
บ่ฮู้ว่าโดนส่ำใดสิได้พ้อกัน
โควิดสิบเก้ามันยังบ่ซา อดสาทาอีกจักหน่อย กักโตกักใจไว้อย่าเฝ้าถอย ให้คอยวันที่เฮาได้พบหน้า
แม้ว่าเราต้องห่างสักเพียงไหน แต่ใจเราไม่ห่างกัน ยังคิดถึงเธอทุกวัน ทุกเวลา
โควิดเศร้าเฮาจังพอกัน ตำส้มตำครับผม
ครับ
อ่าน้องหยกมาก็ต้องมาตำส้มตำ
ตำส้มตำ
ช่วงทำไมทุกคนถามทำไมต้องตำส้มตำเจ้าเพิ่ง ให้ถามก่อน
<laughs>
อ่า ทุกคนถามว่าทำไมต้องตำส้มตำ
อืม
ก็คือในช่วงที่ตำส้มตำนี่เราเราจะพูดคุยกันไปด้วย
ครับ
สีเว้ากันไปนั่มครับพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดมายามผมผมกับสีเว้าสีถามเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเป็นไผมาจากไส
ครับ
แม่นบ่พ่อใหญ่
แม่นครับ แม่นครับ
เจ้าสงสัยบ่ว่าอีน้อยๆนี่ตะกี้
เออ เดี๋ยวสิถามอยู่
อ่า
เจ้าไปพ้ออยู่จังไดไปจังไดมาจังไดกินใส่นอนใส่ขี่ใส่สมัยตะกี้นะ
น้องยกอ่ะ
เออน้องยกเนี่ย
น้องยกคือถ้าบอกว่าน้องยกถ้ายุคไอ้ยกต้องเขาเรียกว่ายุคเก้าสิบบอกว่าเก้าสิบเด้เนาะ
ปีไหนลูกละ
มันเข้ากัน
เก้าหกจ้ะ
น้องหยกปีนี้
หนึ่งเก้าเก้าหก
น้องหยกปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบหกจ้ะ
อายุยี่สิบหก ยี่สิบหกก็คือน้องหยกเข้าวงการตั้งแต่อายุสี่ขวบ
ปาด
ยี่สิบสองปีแล้ววะ
ยี่สิบสองปี
แม่นยี่สิบสองปีแล้ว
อืม
ยี่สิบสองปีที่ผ่านมา
ครับ
ตอนนั้นก็คือน้องหยกมาเล่นครั้งแรกเลยก็คือเล่นตลกคณะเหลือเฟือนี่แหละคณะผม
ข่อยบ่ทันได้ถามหมอข่อยถามมาไปพ่ออยู่จังไดเสียในที่แรกไหม
เอาไปพ่อมันอยู่บ้านคือน้องยกเนี่ย
เออ
เป็นหลานผมหลานทางไหนเหรอหลานก็คือ ปู่ของน้องหยกเนี่ย ปู่แท้ๆของน้องหยกเนี่ยจะเป็นลุงของผม
เป็นพี่ชายของแม่
เป็น
เออ
เหลือ
ปูมันเป็นพี่ชายของแม่ข่อย
เจ้าไปพ่ออยู่ยังไหนอาจารย์
ก็คือที่แรกเนี่ยที่เอาน้องหยกมาเข้าวงการเนี่ยก็คือตลกคณะเหลือเฟือไปเล่นที่จังหวัดขอนแก่นก็เลยแวะเขาไปกินเขาอยู่บ้าน
ครับ ครับ
บ้านเนี่ยก็คือบ้านบ้านเกิดผมนี่แหละบ้านน้องกระหนวนอยู่อยู่ขอนแก่น
อำเภอห้วยไร่นี่เห็นบ่
ห้วยไร่ใส่ตัวนี้มันคนละหมองอันนั้นน้องค่ายต้นเผาไร่
ตี โอ้โอ้โอ้ขอโทษขอโทษ
ป่านนี้อยู่ขอนแก่นนี่แหละเข้าไปป่านนี้นอนยกตอนนั้นอายุสี่ขวบ
ครับ
ป่านนี้ตลกคณะข่อยมีทั้งคนแคะมีทั้งคนหนาผีนะเขาเอิ้นปกติเด็กหน่อยมันต้องย่าน
ครับ แมน
พ่อข่อยไปถึงปั๊บไอ้นี่แลนมาขังรถตู้เลยแล้วมา
เนี่ย
อ่ามันว่ามาหยังเอาเกมมา
โอ้
เอ้ยนี่มันคือมันมันตะกี้มันคนตัวหลอดๆก็เลยบอกว่ามาหยังเอาเกม
แมน
ข่อยก็เลยว่าโอ้ยมากินข้าวนี่ละ
เออ
มันวางได้มันว่ายุงเทพบ่มีกินบ่คือมากินไก่แถวมันว่า
เนี่ย
เออ ข่อยก็เลยว่าปะ
<laughs>
อีนี่มันลูกผู้ใดวะ
เออครับ
ตอนนั้นไอ้ยกก็คือผู้ใหญ่ถามมักถามมักสอ
ครับ
ถามเป็นจังใดมาจังใดคือได้มากินไก่แท้จังคือผู้เฒ่าถาม
ครับครับครับ
ถามถามเด็กหน่อยเห็นไหม
ครับครับครับ
ก็เลยเริ่มสนใจก็เลยบอกพอมันเลยพอมันเนี่ยก็
อืม
ก็คือลูกพ่อลุงนี่แหละ
ครับ
อ่าบอกพอบอกว่ามึงไปหิ้วกระเป๋าเอาเสื้อผ้าขึ้นรถตู้ไปน้ำกู
เออ ครับ
น้องยกมามือแรกก็คือบ่ได้ซ้อมมุกบ่ได้หยังเลยจับขึ้นไปร้องเพลงเพลงคาน้ำนมแม่นบ่
อืม
แม่นจ้ะแม่นจ้ะค่าน้ำนมค่าน้ำนม
เพลงเหรอ เพลงคาน้ำนมอยู่วิลล่าคาเฟ่
เออ
มื้อนั้นได้ติปมันหน่อยๆเป็นบนเป็นหมื่นพุ่นบ่
แม่นมื้อแรก
มือแรกเลยมันน่ะ
ปอ
มาขึ้นเวทีมือแรกก็คือถือว่าเขาวงการตั้งแต่น้อยๆ
ด ครับ
นะครับมาวันนี้มาให้พี่น้องได้หายสงสัยว่ามันไปไหนหลังจากที่น้องหยกเอ่อไม่ได้เจอเจอผม
ครับ
ทำไมน้องหยกไม่มาหาก็คือด้วยเวลาที่ปัจจุบันก็คือยุงเทพเป็นบ่
จ้ะปัจจุบันเฮ็ดงานอยู่
เอาตำไปน้ำเราก็เว้าไปน้ำเลย
โอเค
อืม
สิเริ่มละปักพริกใส่ละ
ใส่พริก ปัจจุบันเนี่ยคือน้องหยกอยู่กรุงเทพ
ครับ
ก็คือบ่ได้กลับบ้าน
เออ
แม่น
ขออนุญาตนะทำมาหากินอิหยังลูกหลานซุมื้อนี่แหม
ตอนนี้ยกร้องเพลงจ้ะ
โอ
ร้องเพลงคาเฟคือมื้อมื้อก่อนนี่ล่ะแต่ว่าคาเฟเดี๋ยวนี้มันก็บ่ได้บูมคือแต่ก่อน
้ โอ
เดี๋ยวนี้มันก็อาจจะเพราะพิษโควิดแหน่อิหยังแหน่หลายๆอย่าง
้ แม่น
อืม
แม่นก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
บ่คิดว่าอยากมาหาอาจารย์เจมส์เฮาอีกเลยติ
โอ้คิดก็คิดคิดอยู่จ้ะบ่แม่นว่าบ่คิดแต่ว่ามันหลายอย่างหลายปัจจัยบางเที่ยเราต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่อิหยังแหน่หลายสิ่งหลายอย่างคนเราแบบใหญ่ขึ้นมันมันมีหยังที่ต้องเฮ็ด
ติ ครับ อืม อืม แม่นแม่น
ขึ้นอีกหลาย
เอออีกเรื่องนึง อันได้ผัวไปอาจารย์
หืม
อีหล่าได้มีครอบครัวหรอไป
บ่จ้ะบ่ทันได้มียังเป็นโสดอยู่
เออ โอ้โอ้ดีแล้วล่ะอย่าไปเอาออกมาแล้วปวดหัวคือพ่อใหญ่อันนี้
เป็นหยัง
ถามเราบางทีแหละเรา
บ่ยังเตะเข้าข้างกับของหมดเนาะเจ้าน่ะ โอ้
<laughs>
ไปคุยให้ผู้อื่นฟังว่าซั่นมือละสามมือละสี่ ไหวเมียซื่อๆก็ไปคุยคนอื่นฟัง
ข่อยบีบให้เขามาบีบ
อ่า
ข่อยก็เห็นตั้งแต่เจ้าถามหาแต่สมัยอยู่นำกันอยู่ทงนาเฮานี่ก็ได้คือบ่เอาลูกเอาหลานเฮามาแหน่
อืม
อันมื้อนี้ก็เลยได้เห็นหน้ามาก็เลยดีมุกดีใจ
อืม
มันดีไปหม่องนี้ซะนี่เดี๋ยวนี้
เออนั่นล่ะ
อืม
ที่ผ่านมาก็บ่ได้ลืมดอกแต่ว่าบางเที่ยเมื่อก่อนเนี่ยก่อนก่อนหน้าเนี่ยคือว่า พ่อก็มีครอบครัวใหม่เพราะว่าแม่หยกเสียโดนรถชนแบบว่าเสียแบบคาที่จังซี่นะ
ตายเลยวันต่อไป
แม่นแล้วทีนี้หยกก็เลยแบบ พอมีครอบครัวใหม่เฮาก็ด้วยความที่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
ครับ
ระหกระเหเร่ร่อนไปอยู่กับอ้ายแหน่ไปอยู่พู้นผู้อยู่พี่แหน่จังซี้แหมจ้ะแล้วก็แต่ก่อนเทคโนโลยีมันก็บ่ทันได้ล้ำสมัยคือทุกมื้อนี้ทุกมื้อนี้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวมีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถพ้อหน้ากันหรือคุยกันได้แบบปกติแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อก่อนเนี่ยหลายคนน่ะเอ่อตอนที่ไปอัดรายการมีคนถามว่าสิบหกปีเป็นได้จั่งใดลืมบุญคุณหรือเนรคุณอันนั้นบ่แม่นบางเที่ยเบอร์โทรศัพท์คนเรามันก็เปลี่ยนได้อิหยังมันก็เปลี่ยนได้แต่ทุกมื้อนี้เทคโนโลยีนั่นล่ะที่เฮ็ดให้เราแบบว่าได้กลับมาพ้อกันได้กลับมาติดต่อกันง่ายกว่า
อืม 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 อืมอืมอืม อืมอืม
ซึ่งเมื่อก่อนนี้มันโทรศัพท์ก็เป็นปุ่มกดอยู่แหมตา
อืม
มันบ่ทันได้ มันบ่ทันได้คือทุกมื้อนี้แม่น
บ่ทันได้เห็นหน้าคือสมัยนี้
อืมอืมอืมดีว่าลูกละ เดี๋ยวมาหาบัดต่อไปก็มีหยังก็แวะเขามาหาอีพ่อกับ อาจารย์เหลือเฟืออยู่ตรงหน้านี่ละ
จ้า
หมู่อีพ่อก็หากินน้ำทวงทงหน้าอยู่นี่ละ
อีหลีบรรยากาศดี
แมน
ดี
เออคืออีหลาเห็นนี่ละ
อยู่ในเมือง อยู่ในเมืองที่หยกอยู่ข้างในบ่บ่ได้เป็นจั่งซี้เดะบ่ได้สูดอากาศเต็มปอดอยู่พู้นมีแต่ตึกมีแต่ฝุ่นมีแต่มลพิษ
ที่ โอ
จั่งซี้
บ้านบ้าน
้
ก็สิคิดฮอด
อยู่ไกลหมู่เฮา
แม่น
ครับ
อ่าเขาอยู่ฝั่งธน
ครับ
หมู่เฮาฝั่งนี้บ่ค่อยทนดอก
<laughs> ทนอยู่
ทนอยู่
<laughs> อีพ่อกับอาจารย์เหลือนี่ก็ ทนอยู่เด้ลูกหากินไปจังซี่ล่ะยามมื้อแลงก็น้อยนึงก็หิวกับข้าวมาหาอยากหากินอยู่จังซี่ล่ะ
ทนอยู่ แม่นบรรยากาศจั่งซี้ล่ะคิดฮอดบ้าน
ครับก็อยู่จังซี่ล่ะลูกหล่ะเอ้ยหาอยากหากินกันไป
เฮ็ดให้คิดฮอดบ้านเนาะตาเนาะ
ดีมกดีใจลูกหล่ะมาหาเนาะอาจารย์เนาะ เจ้าขึ้นฮอดเจ้านี่มกดีใจบ่เด้อเจ้าคือเห็นหน้าเสาคนเป็นสร้างเด้อเด้อลูกหลานมาหาแหม
แล้วเป็นหนานี่แต่ใดจ้ะ
ข่อย
ติ
ข่อยกำลังเบิ่งมันว่ามันต่ำอันนี้อาจสิบ่ บ่ได้เห็นในครกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าให้เบิ่งตอนอยู่ในจานโลด
เออมันแซ่บแล้วเออใส่รถเจ้าอย่าไปสอดติล่ะ
อ่าเราต้องใส่หยังเข้าไปเอา อายก ป่านนี้มันต้องเคยตำกินอยู่แล้วล่ะ
เออมันเก่งอยู่แล้วคนทางขอนแก่นบ้านเฮาอะ
บ่บ่ปกติไม่ทานไม่ทานปลาร้านะคะเพราะว่าคนกรุงเทพ <laughs> เป็นคนกรุงเทพนะคะไม่กินปลาร้าค่ะ
เมียมึงบาดที่นี่
อืม
เมียมึง
บ่แม่นดอกกินกินตลอดนั่นล่ะ
โอ
ใส่เข้าไป
้
มึงอย่ามาบอกกระแดก เตะตกให้เล่น
ของอันนั้นเนาะของแซ่บบ้านแนวบ้านเฮาเนาะมันกินได้จั่งใดเนาะ
เอ อ
เออ เออมันตำเป็นตาแซ่บอยู่เลยล่ะพ่อใหญ่
การตำบักหุ่งนี่เบิ่งอีหลานี่ตำคนเฮาโคกกับสากมันสิไปนำกันบ่คือเจ้าตำเที่ยหนึงจังคนเที่ยหนึงนี่อีนี่เป็น
อืม
นิดเดียว
เป็นตะครอบครัวผู้ใดอยากได้ไปเป็นลูกเป็นเมียก็ติดต่ออาจารย์เหลือเฟือเด้อ
เฮ็ดกับข้าวเป็นเด้อจ้า
เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บ อืม
ใส่ตำบักหุ่ง
เอา
เออมักตอนน้อยเออเออตอนน้อย
เอาใส่ตอนบักฮวงลงไปบัดนี้
บักหุ่งนี่บักหุ่งฝานมือเด้บ่ได้บ่ได้เอาหยังคนอื่นว่าอิหยังก่อ
ข้างล่าง บ่ได้ขูดบ่ได้ขูด
ฝานฟาดพ่อใหญ่
เนี่ยนะมันแซ่บอ่ะ
เล่าล่ะฝานเท่าอันนี้เจ้าฝาน
เออเจ้าเสียเขารถแห่งฝานยาวชีวิตเฮาสิได้ยืนยาว
มีแต่แนวเว้า
อืม เอาอันจานมาอีพ่อให้ลูกละ
ผู้บ่ขึ้นบ่ผิดจักเทีย
เออ
คือบ่ซิมก่อน
โอ้นี่ใส่แล้ว
บักนาวบักนาว
อ่าบักนาวใส่บักนาวปกติมันก็เคยตำกินอยู่แม่นบ่
ตับแน่
โอ้ยมาเฮ็ดเบิ่งคนนี่ไปเทศกินแล้วกินแซ่บตัวผู้ใดได้ไปเป็นลูกเป็นเมียบ่ได้อดได้อยาก
เออ
ว่าแล้ว
อืม
บ่บ่เอาจานไหมนะจานนี้นะ จานนี้บ่
จานเอาจาน
ซิมบ่
ฮะ
บ่ต้องซีมข่อยเบิ่งแล้วแซ่บ
ซิมแน่ นี่ล่ะบ้านคนบ้านเฮาก็สิซิมแบบนี้ล่ะ
เตี้ย
อืม เป็นไง แซ่บไป
ใครกว่า
ข่อยอยากให้ข่อยอยากให้มันกินหลายๆอยังมันตัวน้อยไหมยามไหนมันสิอ้วนสิพี่มันก็ไม่เกี่ย
ใคร แซ่บบ่
โอ้ยมันก็ตัวพ่อสำนีมาตั้งใดตั้งไรล่ะ
เตี้ย
แม่น
แซ่บลูกหลานแซ่บ
เอาเรียบร้อยแล้ว
จานมาลูก
เอาใส่จานเลย
สี
โอ้ย
ดู โอ้สีมันจะกิน
มันเป็นตาแซ่บก้อนหมูตำขายผุนตัวเนี่ย
บัวแล้ว
เออ
สีมันไข่แน่เว้ย
เออ
เอาตำตำแล้วแล้วเดี๋ยวนั่งตักน้องไม่สมมานั่งกินคุยกันส้มตำน้องหยกมกจกครับผมอืม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอจังหน่อยนะ
แซ่บบ่
โอ้ยกรอบมาก
เสียงกรอบบ่
เสียงกรอบเสียงกรอบหรือเสียงแขว
เฮ้ยน่า
เสียงบะฮุงหรือเสียงแขว
แซ่บก้อนอาจารย์เหลือเฟือตำอีก
เฮือนนะ
อันนี้บ่ได้ย่องลูกหลานเลย
ย่องล่ะย่อง
เอาเอา
อืม
เอา เอาเป็นว่าไปตั้งโต๊ะ
ครับผม
ตั้งโต๊ะไป แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลานิ่นหรือแกงปลานิ่นใส่หน่อไม้ส้ม
น้ำกันนั่นแหละ
แกงปลานิ่นใส่หน่อไม้ส้มก็ได้ คือกัน
อ่า ส้มตำแล้วก็แกงปลานิ่นใส่หน่อไม้ส้มของน้องยกนะครับ
ครับ
โอ้โหเป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะพ่อใหญ่
ก็สิลองซิมอยู่นี่แหละมันซิมมาเราได้แซ่บเด้
มาเซิร์นแซ่บครับพี่น้องครับกินน้ำกันมื้อนี้น้องยกมายาม
ครับครับ ครับ
อ้าว
ก็จิ้มไปน้ำก็ติสอนลูกหลาไปน้ำนี่ล่ะว่าจังไหนเพียงไหนเนาะ
เออเจ้าจะหู้เรื่องหยังเจ้าถามเลย
เออ
ข่อยมีหน้าที่ให้เจ้าถามในมื้อนี้ให้เจ้าเป็นพิธีกรเลยเด้
เจ้ ครับ
โอ้พิธีกรคือหน้าแหล่เลยคือบ่ทาแป้งทาแป้งนี่
โอ้ยขอกันนายังที่ก็เดียวเสียมาขาวเนาะอืม
นี่ล่ะเหล้าขนาดแท้กับต้นโจ๊กข้าวเหนียว
โอ้ แมน
อ่า ลองซิมก่อนแกงหน่อไม้ส้มปกติข่อยก็บ่ค่อยได้หลายปานใดเด้ย่านมันสปาร์ก
อืม เฮ็ดแซ่บจังซี่เด้เขาว่าอยู่เด้อ
ฮะ
แซ่บจังซี่เนี่ย
มันเป็นหย่องซื้อบ่พ่อไง
แซ่บก้อนเมียก็เฮ็ดอีกพุ่นตัวเดียวนี่ อีหลี
มีเมียจักคน
หืม
มีเมียจักคน
อืม
เอาหลายลูกละ อ่า
อืม
กับบ่หลายทำพอยี่เหลียดอก
อืม เอาบอกไป
โอ้ ยังสดยังแซ่บ
กินสิเลย
ไปซื้อกินบ่เลยบ่แซ่บพอเฮาสิกินเอง
แม่น
หายากยากอยู่ในกรุงเทพ
ซุมื้อลูกหลาก็อยู่ผู้เดียวบ่ลูกอยู่ผู้เดียว
แม่นจ้ะอยู่ผู้เดียว
บ่ทันมีครอบครัว
เออ
โอ้โห อยู่ดีมีแห้งสำบายดี
ก็เรื่อยๆจ้ะ
พ่อแม่ก็คือว่าล่ะเนาะ อืม
พ่อก็เฮ็ดงาน
ว่างๆก็เขามาหาอีพ่อครับ อาเอาหึอาก็อาจารย์
อ่า
อ่า
อาหึเอาก็คือกันบ่เดี๋ยวนี้
คือกันนั่นล่ะ
คือกัน
อืม
แล้วแต่ไผสิเอิ้นจั่งใด
โอ
ยกเอิ้น้สิมาแต่น้อยแล้วมันก็ติดปากไปแล้ว
เอิ้น เอิ้นอาในวันเถอะอืม
ถือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นอยู่
ครับ
แซ่บของมันอยู่ตัวละพ่อใหญ่
อืมแซ่บแซ่บ
เนาะ อืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บ
แฮ่งได้มากินบรรยากาศจั่งซี้เนาะอ๋อ
แต่ว่าทำส้มตำเนี่ยทำตำขายขาดทุนได้ยกเลย
ไปหยัง เครื่องหลายบ่
อืมเครื่องหลายโพดอีปู ใส่หลายตัวโพด
เอ้าเราเฮ็ดกินเองเนาะ
งาน
ไปซื้อเขากินก็บ่ได้ส่ำนี้เดะ
อืม
โอ้มันเฮ็ดแซ่บอีนี่ตัวนี้แม่ แซ่บ
แซ่บอยู่อู้
เจ๊ปุ้ยเฮ็ดมื้อหนึงเข้มเข้มกว่าก็เลยบ่ให้มันจางเที่ยต้องไม่สม
หมูปลา
ตะกี้น้องยก ขายหยังก่อ
ตะกี้ขายทะเลเผา
ขายทะเลเผา
แม่น
ตอนนี้ขายบ่
ตอนนี้บ่ได้ขายแล้วตอนนี้ร้องเพลงแล้วก็อาจสิมีเฮ็ดเป็นรับเป็นออเดอร์
อืม
ขนมจีนปูแน่ขนมจีนตีนไก่ขนมจีนนั่นนู่นนี่แน่แล้วแต่แล้วแต่มัน
อืม อืมแล้วแต่ขยันเราแต่ว่าอยากเฮ็ดให้เฮ็ดอีหยังขายขายมันเถอะ
จ้าเพราะว่า
ขายอยู่ไสขายอยู่ทางทางไหน
ออนไลน์ออนไลน์ส่วนมากยกขายกับแบบว่าใน
มี
Facebook หมู่พวกกันมากกว่าเขาเขาก็สั่งล่าสุดก็เฮ็ดขนมจีนขายมื้อวานนี่
อืม
เกือบร้อยชุด
ปาด
อ๋อ ดีแล้วดีแล้วเห็นบ่
บ่ได้แซ่บเด้มันถูก
ลูกหลานข่อยเป็นจังซี่เด้อพ่อใหญ่ลูกหลานข่อยสอนลูกสอนหลานข่อยตัวให้เฮ็ดหยังก็ได้ว่าให้มีรายได้เข้ามานิดๆหน่อยๆเฮ็ดไปโลด
อืม อืม
อย่าขี้คร้าน
แม่น
เจ้าสอนลูกสอนหลานได้ไหม
สอนนี่มันบ่เฮ็ด
ฮะ
มันบ่เฮ็ด
<laughs> มันด่าผมบ่
อืม
<laughs> ด่าผมมึงมาสอนกูยังวะติ
เฮาสิไปใส่มันไปกรอกน้ำไปใส่ตู้เย็นได้ซั่นเสียเวลาเล่นเฟซเล่นหยังไปแต่ตัวโอ้
อืม
ยาก
ยากยากมันเถอะเอาเขายากเขาก็จะไปใส่เขาสั่น นั่นบ่ล่ะ
ครับ
เด็กน้อยถ้ามันตั้งใจซุมื้อนี่อย่าไปด่าเด็กน้อยว่าเอ้ยเล่นเฟซเล่นเพจเล่นไลน์จังซั่น ต้องเบิ่งก่อนว่าเขาเล่นด้วยวัตถุประสงค์อะไร
แม่น
เขาอาจสิเล่นมีรายได้ก็ได้
ถูก
โอ้ยบ่
ฮะมันอาจสิขายของออนไลน์ก็มันก็ได้ตัว
บ่
อย่างน้องยงสิขายของออนไลน์บ่
แต่กี้ขายอยู่จ้ะ
ตอนนี้ซุมื้อนี่ก็คือยังว่านี่มันบ่เฮ็ดกับข้าวผู้ใดอยากสั่งสิ
แม่น แม่น
เฮ็ดไปส่งเขา
แม่นจ้ะพวกขนมเส้นแหน่ นั่นนู่นนี่แหน่แล้วแต่
เอาเอาสิ บอกเลยบอกเลยถ้าเกิดว่าอยากขายของทางออนไลน์หรือบอกเลยเดี๋ยวลุงขึ้นเบอร์ให้
โอเค
ติดต่อทางไหนติดต่อทางไหน
ติดต่อทาง Facebook ของโยก็ได้จ้ะกิจชสรจันทร์ประทัดภาษาอังกฤษแล้วก็เบอร์โทรศูนย์
อืม
แปด สอง ห้า หก เก้า สอง แปด สอง สองจ้า
อ้าวถามตามนี่ อันนี้คือโทรไปส่งของได้จะโทรไปจีบมันได้ให้เขาโทรไปจีบอยู่บ่
ว้ายจักไผเนี่ยโทรมาแต่เช้าจนแลง
เออ
แต่เบอร์ไผตอนที่ไอ้ขายทะเลเผาเดี๋ยวเอาเบอร์ให้เนาะ
อืม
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 โทรมาเบิดมือแล้วโทรมาฮัลโหลใช่คนขอนแก่นไหมครับแปดโมงหกโมงเก้าโมงพระเจ้าแห่งทางบ่นอนเนาะ <laughs> โทรมาเบิดมือเบิดคืนข่อยนี่เราบ่ได้นอนนี่เฮ็ดงานน่ะ
อ๋อเอาโทรไปสั่งของนะพี่น้อง
แม่น
ลูกหลานกำลังทำมาหากินครับ
อืม
ซอยอุดหนุนกันผู้ใดอยาก สั่งขนมจีนจักร้อยชุดก็ได้แม่นบ่
ได้
อืมส่ง ส่งออนไลน์
แม่นจ้ะแล้วก็สิมีบริการไปส่งเพราะว่าเดี๋ยวก็มีหมู่พวกที่เขาแบบว่าขับรถส่งจังซี้ก็คือรายได้ก็
จุนเจือกัน
ซอยกันแม่น
อืม
อืม
เขาหาออเดอร์ให้เฮานำเฮาก็หาออเดอร์ให้เขานำแบบว่าส่งค่ารถแหน่ส่งหยังแหน่ประมาณนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซอยกันไปซอยกันมา
อืม
แม่น
เป็นหมู่เป็นพวกกัน
ดีลูกดี อย่าไปเอาหลายซุมื้อนี่รายได้เดือนละแสนกว่าบาทก็พออยู่ได้แล้วเฮาน่ะ
บ่ดูมื้อนี้มีแต่แสนสาหัสแสนกว่าบาทหาบ่ได้ดอก
เจ้
เราจะไปหามาจากไหนแสนกว่าบาท มีแต่แสนสาหัสจ้าจ้า
เจ้
นี่ตำบักหุ่ง
เอาล่ะอดอดเอาอดเอา
มา
แซ่บบ่โดนเลยเจ้าน่ะ
แซ่บ หน้าข่อย
เจ้าก็กินมันจะแซ่บเนอะโอ้ย
หน้าข่อยเบิ่งบ่ออกซะบ่เดี๋ยวนี้
บ่
อืม
เบิ่งข่อยเบิ่งหน้าเจ้ามาหลายมื้อเลยเจ้าก็ได้
โอ้ยเจ้า
เห็นมันจะไปได้กินข้าวปีใหม่มันเขาได้ไหม
อืม หน้าข่อยเป็นจังซี่มาแต่ใดเจ้าชวนส่วนข่อยไปเล่นดัมมี่เจ้าเบิ่งบ่ออกดอกว่าข่อยถาโง่หรือถาหยัง
ตีโง่บ่ตีโง่ <laughs> ก็แต่เรายกยี่พ่อเมียแต่บ่นั่นเดี๋ยวน้ำมีมันก็ยี่พ่อมื้อนี่
อืม
เอาห้างเทียที่เบิ่งว่าอาจารย์เหลือสิโง่บ่โง่นะ
เว้าไปทั่วเจ้าเนี่ย
อยู่นำกันสองคนนี่กับ กัดกันจังซี่เบิดมื้อเบิดคืน
เจ้
กัดกันพะนะหาง ผมเป็นหมา
ต้องยก
จ้ะ
อาจารย์เจมส์นี่เราเป็นคนจังใด หาลางคนว่าเรายิงเนี่ยในนี่คอมเมนต์มานั่นเป็นยิงคนจังซี่ แต่อีพ่อเบิ่งแล้วเราเป็นคนยิงเราเป็นคนจังซี่เองนะเราเป็นคือคนเป็นสร้างนี่ไหม
คนสร้าง
เราเป็นคนจังซี่นี่ต้องยกวางเป็นคนจังซี่
หน้าเราเป็นจั่งซี้เราบ่ได้ยิงดอก
อืม
ยกก็เป็นบางเที่ยไปเฮ็ดงานหมู่ก็ว่า
บ่
เฮา ยิง
ค่ะ
หน้ายิงหน้าบ่รับแขกจริงๆบ่แม่นบางเที่ยเฮาบ่ได้สนิทกับคนหลาย
เออ
เฮาก็สิไปอันนั้น
คือเว้าง่าย
เล่าก็จะเป็นคือกัน
ก็บ่แม่น
เว้าง่ายๆหมู่เจ้าน่ะฮู้จักข่อย
นั่นล่ะ ครับ
ด้วยว่าเป็นตลกเป็นดารานักแสดงแต่ข่อยลางเที่ยบ่ฮู้จัก พ่อไผก็ข่อยย่างไปตลาดก็สิข่อยย่างเขาเจ้าว่าหน้าบูดแท้ว่าซั่นว่า
เออ
ไปตลาดก็ให้ข่อยย่างอยู่จังซี่วะนี่ ย่างจังซี่เพิ่น
<laughs> อันนี้คอมเมนต์เขาคอมเมนต์มาหลายๆ
แม่นโยมบ่ได้ยิงดอกครับเป็นคนติดดินครับ
ก็อยากฝาก ครับ แมน
นี่ผมต้องได้แค่มาซื้อเด้ปกตินี่ปูสาดเด้เนี่ย
อืม แมนแมน
แม่นอยู่บางเที่ยเฮาอะเฮาก็บ่รู้เนาะไผเป็นไผแล้วก็สิไปยิ้มตลอดเวลาเขาสิว่าโอ๊ยนี่
ทัก
อะไรต่อไปก็ยิงแถวตลอดไปตลาดอะไร
<laughs>
ทักก็ยิ้มอยู่ดอกครับ
อืม
แม่น
เป็นในการทำมาหากินลูกหลานซุมือนี่ก็พอได้อยากได้กินอยู่ตัว
ก็พอได้อยู่จ้ะ
จ้า
พอได้แหน่อยู่
เอาล่ะเอาล่ะพอได้อยากได้กิน
แม่น
เนาะ
เอาอยู่ได้เอาอยู่ได้ช่วงนี้ช่วงวิกฤตถ้ามีโอกาสค่อยแบบขยับขยาย
อืม
แม่นตอนนี้ก็
สิอยู่ สิอยู่บ่ได้ก็มีแต่พ่อกับอาจารย์เหลือเฟือล่ะสิอยู่บ่ใครได้
เป็นหยังล่ะ
<laughs> โอ้ยมันก็หัวลงหัวลงลูกหลานไอ้ซุมือนี่ก็ได้
หัวลงคือ
ก็อาศัย เอฟ ซี ที่ซุมือนี่
อ๋อ
อาศัยใน เอฟ ซี เหลือเฟือ Channel เนี่ยฝากกดไลค์ติดตามกดกด Subscribe กดยังก็ฝากเพิ่นตลอดเด้
กดกระดิ่งเหรอ
โอ้ยมื้อนี้
กดกระดิ่งสุยาง
เรายี่ห้อยังว่ามื้อนี้แม่งคือได้เว้าดีแท้วะ
ก็ฝากพี่น้องนี่แหละ
แม่นอยู่
ฝากพี่น้อง
เอามาให้เราอีกเด้อมื้อนี้
กับเพราะว่า จังซี่เหรอยี่พ่อกับ พ่อใหญ่เหลือเฟือก็อยู่น้ำทงไงทงหน้าเสียมาแตาใส
ฟัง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 เสียงกบห้องแล้ว
คันบ่มีอาศัยพ่อแม่พี่น้องป้องไปพ่อได้มากดนั่นนั่นนี่ให้
แม่น
เบิ่งเบิ่งฟัง
ก็อาศัยเงินหม่องนี้ดิ
ฟังเสียงฟังเสียงกบห้องก่อนห่วย
มันบ่ห้องหรอกข่อยเดี๋ยวมาต้มแล้วกันบ่ห้อง
หาเว้าไปทั่วเลย
เออ
ธรรมชาติบำบัด
แม่น
นี่ล่ะของแท้
แม่น
อืม
แม่นออกมาสู่บรรยากาศ
ตั้งเที่ยอีพ่อยุ่งเที่ย
ว่างก็มาหาเอา
จ้ะ
อืม
ว่าง
มา
ว่างก็
จำได้ยกยกจำได้ยกนั่งแท็กซี่มายกยังบอกเลย
เออมาโลด คันนี้มาก็ซื้อกับของกับปลามาฝากอีพ่อมเนี่ย
กับเขาบ่อืดดอกอยู่นี่
เจ้
อยู่ในเมืองเจ้ากินอยู่บ่กับเขาในเมือง
บัว
หมูหอกหมูหันเจ้ากินเป็นอยู่บ่
บัว
หมูเฮากินแต่ยังสี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
ก็คือส่วนมากแล้วผู้ใดมาหา กบจนแทบสิบ่กินแล้วล่ะเฮา
ครับ
คืออยู่กับมันจนแบบว่าแทบสิบ่กินแล้วผู้ใดมาทงหน้าหม่องเนี่ย
ครับ
ส่วนมากอะเอาสิตั้งซื้อกบไว้หมดเลยเด้
โอ้แม่นอยู่
ตั้ง
ม่หันมา เพิ่นเอิ้นว่าอีแหลมอีแหลม
แม่นอีแหลม
ตัวบักง่ายมันตัวบักซ้ำเพีย
อ๋อ
กบไหม
ไม่ซื้ออีแหลม ซื้ออีคำพา
คำพา
ซื้ออีคำพาแล้วก็เอ่อบักนักกาม
บักแล้วก็
แม่น
บักบักโจอี้ไว้หลายคนอยู่บักอูดบักไหนมีมีหมด
หลายแห้ง
เออ
คือผู้ใดมาหม่องนี้เนี่ยเอาสิตั้งซื้อไว้ให้หมดเอาไว้ ว่าเนี่ยจังมานี่หาอีหยกมาจากตัวซะว่าเหรอ
อืมคืออยู่
ตั้งซื้อว่าอีหยกมา
ไม่เนาะ
เอาซื้ออีหยก
มันบ่ทันมี
เอาเอานี่นี่ตั้งซื้อตัวนี้ เอา เอานี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
น้องยกน้องยก
ฮะ
บ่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 
บังบังบัง เอาซื้อตัวนี้ตั้งซื้อให้เอาหน่อยลูก
อ่า
เป็นเป็นเออตั้งซื้อไอ้ยก มึงยันเห็นยังแล้วนี่ห้วย เอามาแล้ว
เอา
มัน
บ่
มันยังบอกท่านมีซื้อ อัน
ตั้งซื้อตั้งซื้อ
พี่รัฐไอ้ตัวนี้ยังไม่มีชื่อใช่ไหม
เราตั้งเองเราตั้งเอง
เออ
ข้ามเกมข้ามเกม
เออ
ข้ามเกม ข้ามเกมข้ามเกมโอ
เอา เอาเอาลองลอ้งมันบ่มันบ่เป็นตาย่านดอก
ย บ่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 
จับจับเบิ้งจับจับ
ว้าย บ่บ่มันยังไงมันตัวบักไงฮะ
บ่แม่น จับเบิ้งซื่อๆเร็ว
มือมาจับ
จับเบิ้งซื่อๆว่า
อุ้ยบ่เอา
เออเอาไปตั้งชื่อไอ้น้องยกแล้วกันตัวนี้
ตัวบักไง
อืม
ชื่อน้องยกเออไปไปตั้งไว้
เอา เด้
ผู้ใดมากก็สิตั้งชื่อกบไว้นะ
อ๋
ครับผม
เออ
อตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่เลยค่ะ แขนมันนี่ซ้ำนิ้วยกเลย
เออนั่นแหละตัวใหญ่อยู่นี่เป็นซื้อหมดแล้วกลุ่มนี้กลุ่มดารานักแสดงตัวผู้ใดมากเขาต้องตั้งซื้อไว้ให้
ครับ
เดี๋ยวเราจะแสดงโอ้แต่ว่าหันสาเห็นปลาทับทิมยกว่าปลาอีหยังสมๆนั่นถามปลาลัด
หลาย
แล้วบอกว่าปลาทับทิม
อีหลาสิมาตะเวนจังน้อยอีพ่อสิได้กินอารุ่น
อืม
จ้า
อยากกินหยังก็มา
อ่ะ
ตะเวน
มื้อนี้ครับถือว่าหลานมายามกับมานั่งกินข้าวเว้ากันกับพี่น้องให้พี่น้องหายความคิดฮอดนะครับก็คือน้องหยกมกจก
ครับ ครับ
น้องหยกมกจกก็สมัยตะกี้ทุกคนอาจจะจำได้อยู่แล้วนะครับจากภาพยนตร์เรื่องช้างเพื่อน
ครับครับครับ
ชาพระแก้ว
แก้วเนาะ ช้างเพื่อนแก้วก็เล่นเป็นอีนวล
เออ
จ้า
ตำนานช้างเพื่อนแก้ว
ครับ
ก็คือภาพยนตร์ของพี่ท็อปบินบรรลือฤทธิ์สร้างให้กับสหมงคลฟิล์มเนาะตอนนั้นนั่นบ่
ไม่นะ
อืมนั่นแหละก็ตอนนั้นถือว่าน้องยกอะ โอ้
เด็กน้อยอยู่
เด็กน้อยแล้วก็ถือว่า
อืมมาแห้งมาแห้งอยู่หนึ่งมาแห้ง
ถือว่าดังเร็วตอนนั้น
ครับ
นะครับณตอนนี้ก็คือผู้ใดคิดฮอดน้องยกก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของน้องหยก
แม่อยากกินหยังกระซังมาก
แต่มันยังบ่ทันมีผลิตภัณฑ์อย่างยังบ่
เดี๋ยวเร็วๆนี้บอกยกว่าท่านมีผลิตภัณฑ์หยังแต่ว่าเร็วๆนี้ตามคำแนะนำของอาเกม
อืม
เดี๋ยวสิไปเฮ็ด YouTube ของเจ้าของ
อืมอืม
อ่าตั้งซื้อช่อง YouTube ใส่ซื้อหยัง
เอ่อนักกระชีน้องหยกมกจกชาแนลยังประมาณนี้แหละจ้ะ
เออ บ่ต้องน้องหยกมกจก Channel หรอกว่าน้องหยกมกจกเลยหยกมกจก
อืม
อ่าเดี๋ยวไปติดตามกันแล้วกันเพราะเนี่ยอาจจะอาจจะตั้งให้ให้หลานไว้นะครับให้พี่น้องไปติดตาม
ครับ
เบิ้งเบิ้งซอยเบิ้งแย่งหลานอีกจักคนหนึ่งนะครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณพี่น้องนะครับมื้อนี้เอาน้องยกจากเว้าอีหยังกับพี่น้อง
กะไผที่คิดฮอดน้องหยกเด้อจ้าก็ตาม Facebook ของหยกนั่นล่ะแล้วก็ถ้าเทียไผอยากกินขนมจีนฝีมือหยกหรือว่าอยากสั่งหลายๆจังซี้ก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไปเลยเด้อจ้าแล้วก็ผู้ใดคิดฮอดกันก็เข้ามาทักทายกันได้หรือว่าไผมีงานหรือว่าอยากเมตตาก็ยินดีเด้อจ้า
ครับผม
เนี่ย
ก็ร้องเพลงรับงานร้องเพลง
จ้ารับงานร้องเพลง
รับงานร้องเพลงนะครับขอบคุณหลังบ่ได้ไปลองแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อมึงอย่าไปน้ำเขาเด้อ
บ่บ่บ่ย่านย่านตกเรือบ่ไปดอก
นั่นแหละมึงอย่าไปลองน้ำเขาเขาให้เท่าใดมึงก็อย่าไป
ย่านย่านย่าน
ห่วยให้อะไรก็เอานี่แม่ล่ะ
นั่นจังซี่แล้วเจ้านี่มึงบ่ได้ฮอดสามสิบล้านซ้ำเขาดอก
เอา เอาเท่าไรก็เอาลูกว่าแต่ได้หลายหลายหลายแสนเอาลวดเสียอีพ่อ
เอาเอาอย่าไปเสียพ่อใหญ่อุบลเอาเอาไปซ้ำนี่แหละครับพี่น้องขอบคุณหลายๆมื้อนี้เว้านุ่งหัวมวนกับหลานสาวครับน้องหยกมกจกลาพี่น้องไว้ก่อนเด้อครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ จ้าสวัสดีครับ
จ้า